สวัสดีครับพบกับสลันสายสีวันนี้เราจะมาเล่นเกม ไลน์เรนเจอร์ กันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นด่านที่ 168 กันนะครับ หน้าสีแดงซะด้วยครับ กดแล้วนะครับ มันโหดมากเลยครับ ที่จริงผมก็เล่นนะครับแต่ว่า ผมถ่ายจากโทรศัพท์ให้แท็บเล็ตถ่ายจากโทรศัพท์แล้วก็ มาถ่าย แล้วก็ให้โทรศัพท์มาถ่ายอันนี้อีกครั้งนะครับเพราะผมไม่รู้ว่าถ่ายยังไง เวลาเล่น เลยให้แท็บเล็ตถ่ายก่อน โทรศัพท์เครื่องนี้ที่ผมถ่ายนี่แหละครับ ถ่ายเสร็จแล้วก็ให้ โทรศัพท์มาถ่ายของตัวเองที่ผมเล่นนะครับ อาจจะดูงงๆไปนิดๆงงมากเลยนะครับ อาจไม่มากหรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้